สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับคลิปนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจในตัว BMW F30 นะครับใช้เกจ LUFI ตัวนี้นะครับ ตัวเมนูไทยนะครับมาดูกันเลย สตาร์ทรถนะครับผม ก็คือตัวนี้เป็นเกจ LUFI ตัว XS นะครับ ตัวเมนูภาษาไทยนะครับนี่ LUFI นะยี่ห้อ LUFI นะ ตัวรุ่น XS นะครับ นี่นะครับ XS วัดครบๆเลยนะครับ ลูกค้าคือลูกค้าอยากได้ความร้อนหม้อน้ำ เห็นหม้อน้ำนะ 91 อยากได้ความร้อนน้ำมันเครื่อง แล้วก็ความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ ขึ้นครบเลยนะครับลูกค้าอยากได้ประมาณนี้นะนี่ครับดูความเร็วดูรอบดูอะไรได้หมดครับความรอบตรงนี้ ครับการแสดงผลไวนะครับ ปกตินะครับผม โอเค สามารถตั้งเตือนค่าต่างๆ ได้อะไรได้หมดนะครับนี่ตั้งเตือนนู่นเตือนนี่ได้หมด เตือนรอบเตือนความเร็วเตือน โวลต์ได้นะครับ ผมนี่นะครับ เปลี่ยนหน้าได้หลายหน้า นี่หน้ามันเป็นแบบรวมค่านะครับ วัดครบๆเลยน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์หม้อน้ำอะไรได้หมดเลยนะครับ วนนี้ข้ามเป็นปุ่มทัชสกรีนนะครับผมนี่ หน้ากราฟิกก็จะมีแบบหลายแบบเราสามารถกดปุ่มบนพวกนี้ เพื่อเปลี่ยนค่าได้เปลี่ยนหน้าได้นะครับ ก็จะมีหลายหน้า วัดแรง G ได้ด้วยนะ ตรงนี้สามารถวัดแรง G แรงกระชากได้นะครับ ข้างๆก็วัดค่าต่างๆนะครับ น้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องหม้อน้ำรอบนะครับผม นี่มี gyroscope คือวัดความลาดเอียงเวลารถเราเอียงใช่ไหมเส้นมันจะเอียงตามอ่ะผมแค่เอียงจอให้ดู เห็นไหม แค่เอียงจอนะเห็นไหมมันก็จะแบบ เอียงตามครับ คือวัด ความลาดเอียงของพวกรถแบบรถขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ยเอียงเราจะได้รู้นะครับ นี่ครับวัดค่าต่างๆครบๆเลยนะครับ ดูรอบดูอะไรได้หมด จุดประสงค์คือน้ำมันเกียร์นี่น้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องหม้อน้ำนะครับจุดประสงค์ลูกค้านะครับ ผมนี่มาใส่ นี่แค่เสียบปลั๊กนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับเสียบ OBD ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ได้เลยนะครับ แต่ลูกค้าใส่สวิตช์เพิ่มนะเป็นสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ สวิตช์เปิดปิดปอกแป๊กอ่ะเดี๋ยวผมลองปิดให้ดูนะแต่เผื่อไม่อยากใช้ใช่ไหมเราก็ตัดไฟ ดับไปค่ะผมอยากเปิดก็จะเปิดมา คือเปิดสวิตช์ได้เลยนะครับ หรือว่าใครไม่ต้องใส่สวิตช์ก็ได้นะ เวลาดับมันก็ดับอยู่แล้วนะครับ แต่ลูกค้าเขาอยากใส่เผื่อแบบ อยากปิดเกจแบบขับอยู่แล้วอยากปิดอย่างเงี้ยเราก็ปิดได้นะครับผม โอเค แล้วก็เปลี่ยนสีนู่นนี่นี่นั่นได้ นะครับเปลี่ยนสีละหน้าจอได้เปลี่ยนตัวเลขตัวหนังสือเนี่ยตัวเลขเราใช่ไหมไม่ชอบสีส้มใช่ไหมเราก็เปลี่ยนได้ นะสีเทาสีขาวสีอะไรมีหมดนี่ครับ เปลี่ยนสีได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ รีวิว สั้นๆเนาะ BM F30 นะครับ โอเคลองดับเครื่องดู ไม่ต้องกดสวิตช์ก็ได้นะ ดับเครื่อง เราดับรถไปใช่ไหมมันก็จะดับไปเห็นไหมไม่ต้องกดสวิตช์เลยนะครับ ก็ดับไป โอเค ประมาณนี้ครับคันนี้เป็น LUFI XS นะครับ เมนูไทยรับประกัน 3 ปีนะครับ ก็ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ ขอบพระคุณมากครับ